คือฝนเคยได้ยินคำนี้นะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ กับคำโบราณที่ว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้ไม่มีผ้ากันเปื้อนนะคะ <laughs> ไม่มีผ้ากันเปื้อน วันนี้มาแบบสวยๆนะคะ ไม่ได้อยู่ห้องครัวด้วย วันนี้อยู่ห้องนั่งเล่นนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหาร แต่ฝนจะพามาทำอะไร <laughs> มาพูดคุยนะคะ พูดคุยแล้วก็เมาท์มอยกันนิดหน่อยเนาะ ไม่เชิงว่าแชร์ประสบการณ์ แต่จะเรียกว่าเล่าสู่กันฟังจะดีกว่านะคะ คือ ฝนเคยได้ยินคำนี้นะคะ คิดว่าหลายๆคนก็เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ กับคำโบราณที่ว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น มันจริงไหม มัน 100% ไหม มันชัวร์ไหม ฝนก็ไม่รู้นะ ฝนก็พยายามไปลองหาข้อมูลมานะคะ แต่มัน ไม่มีความหมายของคำว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น แต่จะมีคำนี้แทนนะคะ ขอดูโพยนิดนึง ก็คือเกลียดขี้ขี้ตามนะคะ เกลียดความความถึงนะคะ ความหมายของมันก็คือ การที่คนเราเกลียดสิ่งไหนแล้วมักจะได้สิ่งนั้นนะคะ เปรียบได้กับชายที่เกลียดผู้หญิงขี้บ่นจู้จี้จุกจิกนะคะ สุดท้ายกลับได้มาเป็นภรรยา นะคะ ประมาณนี้นะคะ คือเป็นคำนี้เขาบอกเป็นสุภาษิต เป็นคำสุภาษิตไทย จริงๆแล้วฝนไม่ได้เชื่อเต็ม 100% นะคะ แต่พอกลับมานึกคิดทบทวนดูแล้วนะคะ คือเราต้องเอาความรู้สึกจริงๆอะเอาแบบ สิ่งที่เราเกลียดที่สุด ลึกๆในใจอะค่ะ สิ่งนั้นแหละ มันคือสิ่งนั้นเลยค่ะ คือฝนจะใช้ชีวิตแบบว่ากับปัจจุบันนะคะ กับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะ คือจะไม่ค่อยยึดติดกับ คำโบราณอะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ว่าฝนลบหลู่ แต่ก็ไม่ได้ว่าลบหลู่นะคะ คือคุยมาสักพักอะที่ฝนสะดุ้งตื่นอะคือแบบเฮ้ย เราไม่ชอบผู้ชายที่มีขนหน้าอก ไม่ชอบผู้ชายที่มีหนวดมีเขา มันไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ คือฝนอะ เกลียดรังเกียจเลยอะแบบคือขยักแขยงอะค่ะ เห็นแล้วขยักแขยงเลยนะแบบผู้ชายที่มีขนหน้าอกอะค่ะ คือแบบ เห็นแบบว่าเคยเห็น คือตอนเด็กๆอะเคยเห็นผู้ชายมีขนหน้าอกแล้วถอดเสื้ออะค่ะ เขาถอดเสื้อแล้วทีนี้แบบเหงื่อมีเหงื่อมีอะไรเงี้ย ฝนเห็นแล้วก็แบบ ขยักแขยงเลยนะคะ คือฝนเห็นแล้วฝนขยักแขยงแล้วไม่ได้ว่าเกลียดนะคะ คือขยักแขยง นั่นแหละแต่พอมาคุยกับคนนี้คือแบบคุยมาสักพักแล้วมันสะดุ้งตื่นนะคะมันทำให้เราคิดว่าอ้าวไหนบอกว่า เกลียดผู้ชายที่มีขนหน้าอกไม่ใช่เหรอ คือไอความเกลียดความขยะแขยงพวกนั้นนะคะมันหายไปเลย คือมันหายไปเลยอะค่ะคือแบบมันไม่รู้สึกแบบ รังเกียจไม่รู้สึกแบบ แอะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยนะคะคือแบบแปลกใจมาก <laughs> คือแปลกใจมากคือมัน เป็นไปอัตโนมัติของมันเองคือมันไม่ได้แบบรู้สึกแบบรังเกียจอะไรเงี้ยเลยค่ะคือเฉยๆไปเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างคือฝนเกลียด คือไม่ชอบให้ใครมาเล่นแก้มแบบเนี้ย <laughs> เกลียดมาก คือมันเจ็บ เป็นส่วนที่เจ็บแล้วก็ไม่ชอบเลยไม่ชอบให้ใครมาเล่นแก้มอย่างเงี้ยคือไม่ชอบเลยคือเอาง่ายๆมาหมดเลยค่ะ กับผู้ชายคนนี้ เล่นแก้ม แบบประมาณว่าคันเขียวอะนะ มีหนวดมีเครา มีขนหน้าอกอันนี้คือเฉยๆตอนนี้ที่มันไม่เฉยก็คือแบบการเล่นแก้มคือเจ็บเจ็บมากเจ็บแล้วก็แบบต้องทนนะแบบคือแบบเฮากับกัดแขวเฮานะมึงเอ้ยมึงเอ้ยประมาณนี้นะ อดเอา <laughs> อดเอานะคะ ถามว่าเชื่อหรือยังทีนี้ก็ เชื่อนะประมาณ 80% แต่ยังก็ไม่ถึงกับเต็ม 100% นะคะ ไม่ใช่คือบางคนนะคะบางคนอะ เราจะเอาความรู้สึกแบบเหมือนแบบประมาณพอมีคนมาทักว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นแล้วตัวเองก็ทักมาเองว่าอุ๊ยฉันเกลียดคนรวยอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้มันไม่ใช่นะคะคือเราต้องเอาความรู้สึกลึกๆในใจนะคะ ถามว่าเกลียดคนรวยนะถ้าเราทักขึ้นมาเองว่าเกลียดคนรวยแล้วได้คนรวยป่านนี้คงจะ บ้านเราคงเป็นเศรษฐีไปแล้วนะคะ <laughs> เนาะใช่ไหมคือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันก็น้อยใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้แบบจะ 100% จะ 50% จะได้หรือเปล่านะคะที่แบบว่าคิดทึกทักเอาเองว่าเกลียดคนรวยแล้วได้คนรวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า เกลียดผู้ชายกินเหล้าเมายาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย คือ มันไม่มีใครชอบหรอกค่ะเอาจริงๆมันไม่มีใครชอบ เมาคนดื่มคนกินเหล้าถามว่าเกลียดไหมไม่ถึงกับเกลียดแต่ถ้าเมามาแล้วมาระรานครอบครัวมาพานคนอื่นอย่างนี้ก็ไม่มีใครชอบเหมือนกันค่ะ จริงๆแล้วก็สูบบุหรี่นี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันไม่ชอบกลิ่นมันแต่ก็ไม่ถึงกับว่ารังเกียจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคือฝนก็คิดว่า ทุกคนคงเจออะค่ะคงเจอแบบ เกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นก็คงจะมี คนหนึ่งที่แบบว่าตรง 100% ก็มี หรือไม่ตรงก็มีนะคะอันนี้ก็เป็นแบบ ความคิดแบบ ส่วนตัวเนาะแบบว่าฝนก็ไม่ได้เชื่อเต็ม 100% นะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคู่เนาะแต่ละคนนะคะแล้วก็ ขึ้นอยู่กับชะตากรรมดวงวาสนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ฝนเจอนะคะ เกลียดผู้ชายมีหนวดมีเขามีขนหน้าอกแล้วก็เกลียดผู้ชายเล่นแก้มนะคะคือเกลียดคนที่ชอบเล่นแก้มเล่นอะไรเงี้ยคือฝนไม่ชอบ แต่ก็มาเจอกับคนนี้หมดเลย หนวดเคราขนหน้าอกอันนี้คือแบบเฉยๆเฉยๆไปแล้วไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเล่นแก้มนี่คือแบบยังกัดแขวอยู่นะ <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะคะเกลียดอะไรแล้วได้อะไรนะคะว่า ตรงไหมตรงกับคำโบราณที่เขาว่าไหมหรือว่าไม่ตรงยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะมาเล่าสู่กันฟังได้เม้าท์มอยกันเนาะค่ะ ยังไงฝนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะวันนี้ก็พูดคุยกันสั้นๆนะคะช่วงนี้คือไม่ค่อยว่างนะคะที่จะทำคลิปวิดีโอเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ